ถ้าเข้าอีกสองลูกครับมีสิทธิ์ชนะ อ่ะช่วงนี้ครับกรรมการของเราก็กำลังเขี่ยหานะครับเหรียญสลึงหรือเปล่า <laughs> อ่ะลูกที่สี่ ของนะครับมาด้วยความเร็วสูงงาน เข้าไปอีกแล้วเป็นไงครับบุญทันขาไปเหมืออะไรคะสายตาอย่าไปมองดูแต่ผัวเขาสามประตูต่อศูนย์ถ้าเข้าลูกนี้ผมว่าขาดเลยนะครับลูกสุดท้ายลูกที่ห้าบุญทันเอาดีๆน้องจ๋า ลูกนี้อย่าให้เข้าถ้าไม่เข้าลูกนี้มีสิทธิ์ลุ้นถ้าเข้าใครก็ช่วยไม่ได้ มาลูกสุดท้าย ขอนะครับผมรอนะครับ มาแล้วครับขยับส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 ับ งัดหลุยเข้าไหมครับเข้าไหมครับ เข้าหรือไม่เข้า มองไม่เห็นครับไม่มีคนส่งสัญญาณเลยครับ สี่ประตูนะครับ ต่อศูนย์ ทีนี้ครับบุญทันของเราครับทำใจลำบากท่านผู้ชมจ๋าเอาใจช่วยนางเอกหน่อยนะคะว่าไงครับบุญทัน พยายามค่ะอ่ะสุภาพสตรีครับอาจจะเตะไม่แรงนะครับเหมือนกับสุภาพบุรุษนะครับ ลูกแรกมาเลยครับบุญทันขา ขยับสับนัด เข้าไหมครับกรรมการ เยอะฮะ เข้าหรือไม่เข้า ไม่เข้าถ้าไม่เข้ายกมือบายบายสิครับ ศูนย์ประตูต่อสี่ ลูกที่สอง บุญทันครับว่ายังไงขยับซ้าย เข้าไหมครับ ไม่เข้าอีกแล้ว บุญทันว่าไงตาเหล่หรือเปล่าคะ ศูนย์ประตูต่อสี่ สองลูกครับยังตีไข่ไม่แตกเลยบุญทันขา ขอสักหนึ่งลูกหน่อยสิคะหนูจะพยายามค่ะกองเชียร์ไม่มีเลยค่ะ มาเลยครับขยับสับลูกที่สามยิง หนึ่งประตูต่อสี่นะครับ เอาละครับอีกสองลูกสุดท้ายบุญทัน แพ้อย่าให้ขาดนะน้องจ๋า ยังไงก็แพ้อยู่ดีแต่อย่าให้มันขาดนะ ลูกที่สี่ มาเลยครับขยับสับนัด โอ้โห ลูกนี้ผมเสียใจด้วยช่วยอะไรไม่ได้ ไม่ต้องปลอบ อ่ะ หนึ่งประตูต่อสี่ครับลูกสุดท้าย คุณคุณว่าบุญทันจะยิงเข้าหรือไม่เข้า เข้าไหมครับ เข้าไม่เข้าครับบุญทันให้คำตอบ พร้อมแล้วครับลูกสุดท้ายมาเลยครับขยับซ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 ับหลอกหลอกผู้รักษาประตูแม่นึกว่าจะไปยิงใกล้ๆนะครับอ่ะหลอกนะครับอย่าไปหลอกตัวเองมาลูกสุดท้ายพร้อมขยับซับซับหลอกอีกแล้วว่าไงครับบุญทันขา ยิงครับเข้าแค่หนึ่งลูกไปหลอกเขาว่ายังไงครับ ขยับซับยิง ช่วงขึ้นบวงสรวงลงสู่ในกลางสนามก่อนจะเปิดทำการแสดงทุกวันทุกสถานที่แต่ที่มาของเราก็ต้องทำพิธีกับกราบไหว้ครูบาอาจารย์กันซะก่อนนะครับท่านผู้ชมรอพนักงานของเราติดตั้งอุปกรณ์นะครับแต่ช่วงนี้อาจจะให้น้องช้างเดินรอบๆสนามครับเพียงสักหนึ่งรอบท่านใดนะครับมีต้นกล้วยหรือว่าอ้อยผลไม้ให้น้องช้างก็ยื่นสิ่งของกันเลยหรือว่าไม่มีกล้วยมีอ้อยสินน้ำใจของท่านนะครับแบงค์ยี่สิบเก่าๆแบงค์ห้าสิบยับยับอ่ะ ยื่นสิ่งหวงให้น้องช้างนะครับที่ถือว่าเป็นค่าอาหารวันต่อไปให้น้องช้างสองนาทีครับเดินรอบๆสนามหนึ่งรอบสนามหลังจากนั้นชมพิธีไหว้ครูนะครับชมการแสดงครับรวดเดียวกันไปเลยท่านผู้ชมจ๋า
เมื่อไรเธอจะกลับ
หากว่ามีสิ่งผิดพลั้งหวังช่วยเตือนขอกราบขอบคุณและเสียงปรบมือของท่านเปรียบเสมือนมาลัยของคอนะครับเสียงปรบมือนะครับเปรียบเสมือนมาลัยของคอหลังจากนั้นก็สองข้างหน้าน้องช้างก็เปรียบเสมือนมือจะคุกเข่าลงครับก้มกราบทำพิธีครับกราบไหว้ครูบาอาจารย์นะครับ เอา เพื่อนคนหลับคนนอนมาจากไหนบุญทันเอ้ยกางเกงในไม่ใส่นอนถ่าขาแตกก้าซ่าเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับอยู่ภายนอกนอกนะครับได้ยินเสียงตีมวยครับภายในสนามช้าง อย่าเข้าใจผิดคิดว่าภายในสนามช้างจับช้างชกมวยไม่ใช่ ช่วงนี้ครับให้น้องช้างควานช้างทำพิธีกราบไหว้ครูบาอาจารย์กันซะก่อนนะครับทำสิ่งไหนรุนแรงไปก็ผิดพลาดพลั้งไป ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับหลังจากนั้นครับน้องช้างของเราจะลุกขึ้นเดินพเนตรรอบๆสนามอีกสักหนึ่งรอบรายงานชื่อเสียงเรียงนามนะครับน้องช้างของเราชื่ออะไรอายุอานามกี่ปีเพศผู้หรือว่าเพศเมียพร้อมกันแล้ว one two let's go สุรายังมีหลายสีสตรีก็จะมีใจเดียวผู้ชายถ้าไม่เจ้าชู้ก็ไม่ใช่ยอดชาย เชือกแรกครับแม่หุ่นใบไม้ไหวบั้นท้ายดินระเบิดสาวในตาหวานสาวในตาเซ็กซี่เป็นช้างเพศเมียไม่มีงา ช้างเพศเมียไม่มีงาครับภาษาราชการที่เรียกว่าช้างพัง ปีนี้อายุสิบสองปีนะครับชื่อเสียงเรียงนามนะครับสาวบุญทันหรือว่าพังบุญทัน พร้อมกับผู้ขับขี่นะครับวันนี้ใส่เสื้อเขียวๆไอ้เขียวๆนะครับมอบให้กับคุณตูมตามนะครับ หมายเลขสองนะครับพระเอกประจำทีมงานสูงกระลูดตูดปอดยอดขุนพล สองคน มงคลมารยาทไทยๆขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับไม่มีเสียงปรบมือเลยเนาะ ขอบคุณครับ อ่ะนั่งลงไปครับมงคล อ่ะนั่งลงไปครับนั่งส่งสายตาให้หวานๆให้สาวๆอ่ะส่งสายตาตามองตา สายตาก็จ้องมองกันเมื่อสบตากันถึงแต่ขี้ตา เต็มตา วันนี้ก็มงคลเวลาพี่ถามตอบดังๆครับมงคลครับ โอ้เสียงดังฟังครับ วันนี้ก็สาวๆอำเภอแม่เสนียงครับมีแต่คนสวยสวยมงคลชอบสาวอำเภอแม่เสนียงไหมครับ ชอบ ชอบคนไหนครับพี่จะถามมีสีเสื้อก็แล้วกันสาวใส่เสื้อเหลืองก็สวยใส่เสื้อขาวก็สวยสวยใส่เสื้อแดงก็บาดตาบาดใจชอบสาวใส่เสื้อสีอะไรเวลาพี่ถามตอบถ้าชอบไม่ชอบนั่งเฉยๆ สาวใส่เสื้อสีเหลืองมาชอบไหมครับ ชอบนะรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหม ตัวเองก็ดำปิ๊ดปีทำไมเลือกเนื้อคู่จังเลย สาวใส่เสื้อสีดำมาชอบไหมครับ คนนี้ไม่ชอบอ้วนเอวหาย สาวใส่เสื้อสีแดงมาชอบไหมครับ ชอบ รักจริงหวังแต่ง ตังไม่งองตัง นิ่งชอบเอิงเอยชอบสาวใส่เสื้อสีแดงครับจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนสาวใส่เสื้อแดงครับจบจากการหมุนหาทิศหาทางดีๆครับบุญทันขาขวานิดๆขวาหน่อยๆลูกแรกครับพลาดไปนิดนึงครับลูกที่สอง อีลแฟนเทบาสเกตบอล หรือว่าใต้เชียงตาหนานเฉียว นะสองลูกนะ ลูกสอง อ่ะลูกสองครับเล็งดีๆก็ลูกที่สองครับไม่ใช่ลูกสองเข้าหรือไม่เข้า พร้อม ชุด โอ้โหลูกนี้แรงเกินไป สองลูกนะครับไม่ใกล้เคียงเลย อ่ะลูกที่สาม มาดูลูกที่สามครับบุญทัน เข้าหรือไม่เข้า พร้อมชุด ชุด โอ้ยตะเถนตกถังกะละมังถังแตกได้ไงครับบุญทัน บอกว่าหนูไม่ค่อยสบายค่ะ เป็นอะไร ก็บอกแล้วไงครับบอกว่าลูกเดียวจะมาค่ะอารมณ์ปวดจอยอารมณ์ปวดจอย อ่ะลูกที่เท่าไหร่กรรมการลืม สามลูกที่สี่นะครับอ่ะลูกที่สี่ทำได้ไหมครับบุญทันขาเข้าหรือไม่เข้าพร้อมชุด โอ้ยเสียดายจัง เสียดายจัง ลูกสุดท้ายจะทำยังไงดีเนาะไม่ได้สักแต้มเลยเนาะสงสัยจะเอาไข่ไปต้มหรือเปล่าคุณทันขา ลูกสุดท้ายครับลูกเดียวเพียวเพียวลูกโดด เล่ง พร้อมชุด ชุด วันนี้ไม่ได้ครับแถมหนึ่งลูกครับแถมลูกเดียว ลูกเดียวครับให้คนสวยตัดสินใจครับลูกนี้จะเข้าหรือไม่เข้า พร้อมแล้วครับบุญทัน ว่าไงครับลูกเดียว เล็งเอาเอาเอาทำไมเล็งเข้ามาใกล้เลยครับ นี่ความมั่นใจครับคุณพี่ขาขอบคุณค่ะหากินกับลูกแถมนี่แหละค่ะ อ่ะยืนสองขาโชว์หุ่นหน่อยสิครับขอบคุณครับคุณแม่อ่ะจะเท่ขนาดไหนพอจะเป็นนายแบบได้หรือเปล่ายืนสองขา เอาให้ยืนสองขานะครับ อ่ะว่าไงครับมงคลก็ลงมาก่อนน้องยืนสองขาจะรีบไปไหน ยืนสองขาโชว์คนสักหน่อยครับ พร้อมแล้วยกล้อหน่อยครับ พอจะเป็นนายแบบของเขาได้หรือเปล่า แถมด้านหน้าประตู แจกแถมด้านหน้าประตูน้องพร้อมแล้วยกล้อหนึ่ง สอง ยกล้อครับ ยังไม่เสียวหวาดยังไม่หวาดเสียว วันนี้จะให้มงคลของเราครับ ขึ้นไปตีลังกาโชว์ตูดบนฮูลาฮุปเสียงเพลงฮูลาฮุปดังขึ้นปรบมือตามจังหวะเสียงเพลง Elephant play hula hoop Elephant sit down play hula hoop Elephant dancing Elephant exercise เสียงเพลงฮูลาฮุปดังขึ้นอ่ะน้องช้างพร้อม one two let's go อ้าวพอหอมปากหอมคอนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับช้างเล่นห่วงฮูลาฮุปผ่านไปท่านผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวรายการต่อไปนะครับ เมื่อคืนนะท่านผู้ชมก็ทีมาของเราเปิดทำการแสดงนู่นนะครับ วัดแม่ต๊อกเหนือ รับสมัครท่านผู้ชมลงมาหนึ่งคนนะเมื่อคืนนี้ ลงมาให้ช้างนวดให้ว่าอย่างนั้น แต่น้องช้างของเรานะครับตกกระใจตื่นอะไรไม่รู้นะครับ แล้วคุณพี่ไม่ใช่ต่ออย่างเดียว อะไรน้อง ลูกอะไรครับเนี่ยสองลูกกลิ้งไปกลิ้งมา ลูกอะไรล่ะครับ ไม่รู้ครับเหมือนกับเม็ดขนุนนี่แหละครับ ลูกอะไรเนี่ย อย่าไปเล่น ลูกอะไรน้องอยู่ดีๆอุ้ยตายสู้มืออย่างครับสงสัยจะเป็นลูกอะไรครับลูกระเบิดหรือเปล่าครับสองลูกมีสลักเดียวกระเถนตกถังอ่ะไม่ต้องดูมากครับเหยียบลงไปเลยสามร้อยกิโลครับเหยียบแรงๆ โอ้ยเหยียบโดนอะไรน้องโดนธงครับพี่เหยียบต่ำลงไปอีก เหยียบโดนต่อสิครับแรงๆเหยียบแรงไม่ได้พี่เป็นอะไรต่อเสียบเท้าผม เหยียบลงไป นี่นะครับคนเราเมื่อไม่ถึงคราวตายไม่ไหวชีวาวาดแม้เพชรฆาตจะเข็นฆ่าไม่อาสันคนเราเมื่อไม่ถึงคราวตายไม่ไหวชีวาวัน ไหวยิ้มฝันทิพย์เงือกยังเสือกตายตายหรือยังครับ ยังยังฉันยังไม่ตาย อ่ะข้ามไปเลยน้องจ๋า นี่ครับช้างเดินข้ามครับเปรียบเสมือนได้ลอดท้องช้างไปในตัว ขอให้นะครับควานช้างของเรานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรุ่นนี้แข็งแรงอยู่แล้วครับคุณแม่ เอายังไม่ตายทำไงครับ ลุกขึ้นมานั่งหายใจ วันนี้ครับ ฮะ จุกอะไรครับ จุกท้อง เอามีกับเขาเนี่ยเหรอครับโอ้ยถ้ามีก็มีเมียนานแล้วแหละ อ่ะนอนฮะวันนี้ได้น้องช้างนอนครับ น้ำหนักมงคลครับหนึ่งตันสี่ร้อยคนที่นอนอยู่ครับร้อยเก้าเก้าไม่ใช่ขายเสื้อผ้านะครับน้ำหนักร้อยเก้าเก้านอนลงไปน้อง นอนลงไปขาหลัง เป็นไรมงคลร้องทำไมหมายเสียบท้องผมครับคุณพี่ กรรมการดูหน่อยครับอ๋อฮออ๋อฮออัดดาดาจักเธอไม่รักทำไมไม่บอกอ๋อฮออัดดาดาจะทำอะไรครับเนี่ยกรรมการ โอ้ย เอวดีเนาะตรวจดูครับตายหรือยัง ตายยังครับ น้ำหนักไม่พอครับขอเพิ่มหน่อยครับน้ำหนัก คนที่ไหนครับคนไหนครับน้ำหนักเยอะๆครับมาเลย อ่ะพี่โรเบิร์ตของเราอยู่ไหนครับบอกคานตรงนี้เอาฟันฟันฟันบอกคานตรงนี้บอกที่ฟันฟันฟันไม่ขึ้นที่ไม่ว่าหรือเปล่าเอาออกหน่อย นี่นะครับ เอาปรบมือหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าว โอ้ย ท่านผู้ชมครับช้างเหยียบช้างนอนทับไม่ตายจะตายเพราะเสือผืนนี้นะครับ เดี๋ยวรายการต่อไปนะครับมาชมครับบทละครย่อย เอาว่าครับลงมาช่วยนะครับว่า ลงมาเลยครับลอดท้องช้างครับ ผมไปด้านหน้าสามรอบนะฮะตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับ เอาว่าครับมาช่วยหน่อยนะครับว่า โค้งไปด้านหน้านะครับอย่าขาดอย่าเกินสามรอบครับตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับ ขาขึ้นอ่ะสุภาพสตรีที่ตั้งครรภ์นะครับกลัวว่าตัวเองจะคลอดลูกยากวันนี้ขอลงมากับลอดท้องช้างฝากเป็นลูกช้างน้องช้างกันนะครับเพื่อจะคลอดง่ายๆเลี้ยงง่ายๆครับแข็งแรงเหมือนกับช้าง การแสดงยังไม่จบนะครับตอนนี้เปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมครับลอดท้องช้างกันซะก่อนหลังจากนั้นมาชมครับช้างชักเขย่อแข่งกับคน ชมกันช้างอุ้มลูกน้อยตามหาเมียนะครับ